What the fuck ไม่นะ ผีจะกินหัวฉัน นี่คือ ผีเปิดหัว เกมนี้ ผีเปิดหัว พี่นัทคะทำไมผีถึงเปิดหัวคะ อ้าวก็เกมมันชื่อ Open Your Head เปิดหัว แล้วก็ไม่รู้ว่าทำไมถึงต้องเปิดด้วย แต่นี่คือหน้าตาของผีเปิดหัว ระวังกันด้วยล่ะ รู้ไหมเก็บให้มันดีๆเข้า ถ้าถูกมันเปิดแล้วก็อนาจารกันไปหมดทั้งบางเลยทีเดียวทีนี้ก็ว้าวุ่นกันเลย เกมนี้เป็นเกมอินดี้สยองขวัญที่มันจะมาเปิดหัวคุณ แต่ไม่รู้มันจะเปิดทำไม เปิดเพื่ออะไร แล้วทำไมถึงต้องเปิด วันนี้พี่นัทจะพาทุกคนไปโดนเปิดหัวกัน ถ้าพร้อมแล้ว เดินหนีบขาตามพี่มา อย่าให้มันเปิดเราได้ล่ะ ผีเปิดหัวทำไมต้องเปิดหัวกูก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน นี่ไงครับ เริ่มมาผมเห็นเอ่อประตูตู้เซฟ อยู่เราเราอยู่ในห้องเราอยู่ในตู้เซฟเหรอ เก้าอี้ที่เหมือนกับเก้าอี้ประหาร มีโซ่ล่ามแขน มีที่ทางขา หรือว่านี่คือห้องเปิดหัว มีเสียงแบบคนทุบเหล็กก้องแกงก้องแกงอยู่ข้างนอกด้วยนะครับ เออเราอยู่ในโรงงานอุตสาหกรรมนะฮะ What เริ่มเกมมา มันก็ยืนอยู่ตรงนั้น ขอลาไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับผมบอได้ แกเป็นใคร แกชื่ออะไร แกคือใคร อ้าว ตื่นแล้วเหรอแม่สาวน้อย หลับลงไปได้ยังไงฮะ จำได้หรือเปล่า ถ้าอย่างนั้นเนี่ย อย่างน้อยก็อย่าลืมไปตรวจดูเขาหน่อยแล้วกันนะ เขาคือใคร เขาคือคนที่จะเปิดหัวเรา นี่ตัวละครเหรอ คุณนึกว่าผีอ่ะสรุปว่านี่เป็นเพื่อนเราครับ เขาไม่ใช่คนที่จะมาเปิดหัวเรา แต่ว่าใครล่ะ มันบอกว่าหลับไปตอนไหนเนี่ย รู้ตัวหรือเปล่าว่าหลับไปได้ยังไง ฉันจำไม่ได้เลยอ่ะแต่อย่างน้อยก็อย่าลืมไปตรวจดู ไปหาเขาหน่อยแล้วกันอ่ะ not now ไม่ใช่ตอนนี้ ไปหาเขาหน่อยแล้วกัน เขาคือใคร เขาคือ what นี่เหรอคือเขา โอ้โห เสียงทั้งเสียงและสภาพช่างมัมมี่เหรอวะ มัมมี่เหรอ หรือว่าโดนเปิดไปแล้ว นั่งทางขาแบบนี้ ให้กูมาหาไอ้ตัวเนี้ยนะ แล้วยังไง คุย คุย ฮัลโหล สวัสดีครับ น่าจะคุยไม่ได้อะสภาพปากมันโดนห่อขนาดนั้น หรือให้นั่งตัก อ่ะ นั่งตัก อึบ อึบ มึงต้องการอะไรจากกูเนี่ย ไอ้ตาเดียว อ่ะ ทีนี้เราจะได้ต่อกันสักที บางทีวันนี้เธออาจจะจำอะไรสักอย่างได้นะ เธอต้องรีบแล้วนะ ถ้าหากว่าเธอไม่จำอะไรได้ในเร็วๆนี้แล้วก็มันจะมาแน่ เจ้าสิ่งนั้นน่ะ เอาล่ะ เรามาถึงแล้ว ฉันมั่นใจว่าเธอรู้จักที่นี่ดีแน่ ที่นี่เธอน่ะ เธอจะได้นึกออกไงว่าเธอคือใคร หืม ที่นี่คือเหมืองถ่านหินเหรอวะ คือ คืออย่างนี้ครับ เรื่องมันเป็นแบบนี้ ผมผมพยายามจะประติดประต่อแบบเขาเรียกว่าแกดแพดเชื่อมโยงให้นะ เราคือใครสักคนหนึ่งที่ความจำเสื่อม ลืมไปว่าเราเป็นใคร ลืมไปว่าเรามาที่นี่ได้ยังไง ลืมไปว่าเราสลบไปตอนไหน เพราะหนุ่มตาเดียวคนนี้เนี่ยเขาก็เหมือนพยายามจะช่วยเราให้เราแบบจำได้ว่าเราเป็นใคร เรามาที่นี่ได้ยังไง แล้วเขาก็เตือนเราว่าถ้าหากไม่รีบจำให้ได้แล้วก็มันกำลังจะมาแล้วนะ มันคืออะไรไม่รู้อะนะ แต่ก็มันอาจจะเป็นตัวที่จะมาเปิดหัวเราแหละ Open Your Head ส่วนเพื่อนเราอีกคนนึงที่บอกว่าเป็นมัมมี่อ่ะ อันนั้นคือน่าจะด้องไปแล้วหรือเปล่า ก็ไม่แน่ใจ แต่ก่อนหน้านี้เราน่าจะเป็นซากที่นั่งอยู่บนเก้าอี้เหมือนกับผู้ชายคนนั้นเลยนะครับ ทีนี้เนี่ยก็อย่าลืมใส่แว่นกรองแสงกันด้วยนะครับ แว่น Ophtus แว่นที่เรียกว่าเป็นแว่นตาเกมเมอร์ที่ดีมากๆ อยากให้หามาใส่กันไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ที่ชอบเล่นเกมในจอคอม ในจอมือถือ แว่นตา Ophtus ดีจริงๆ สแตนเลสที่เขาใช้เป็นสแตนเลสเกรดเครื่องบินรบนะ เครื่องบินรบจริงๆอ่ะ สแตนเลสแบบเกรดเดียวกันเลย เพราะฉะนั้นมันถึงได้ทนทานยืดหยุ่น ที่สำคัญมันไม่มีน็อตแม้แต่ตัวเดียว มันดีจริงๆ วัสดุมันแบบว่าเรียบหรูดูดี แว่นเนี่ยหลักพัน แต่คุณภาพหลักหมื่น ผมอยากบอกคุณว่าถ้าคุณอยากจะสวมใส่แว่น Ophtus แบบฟรีๆ คุณไปลองได้ที่หน้าช็อปของเขา ช็อปเขามีหลายที่มาก หน้าร้านเขาคือสุดยอดแล้ว เหมือนกับห้องแลบเขาใช้ว่า Eye Test Lab อ่ะ ก็คือคุณไปถึงเนี่ยมีแว่น Ophtus ทุกรุ่น พี่เคยไปทีหนึ่งที่ไปตรวจสายตา เป็นการตรวจสายตาที่เวอร์วังอลังการยาวนานมากคือปกติเนี่ยถ้าตรวจเนี่ยก็ที่ร้านอื่นก็คงให้นั่งจิ้มนั่งดูตัวหนังสือนิดๆหน่อยๆใช่ไหมวัดค่าสายตานิดหน่อยแล้วจบ อันเนี้ยเผื่อเวลาไปสักครึ่งชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งเพราะเขามีอุปกรณ์ประมาณ ห้าหก เครื่องในการวัดสายตาคุณละเอียดจริงๆทำให้ได้แว่นออกมาแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมาะกับสายตาของเราจริงๆ ไม่เหมือนใครในโลก <laughs> ในโลกอ่ะในโลกนี้อย่างแน่นอน ถ้าสนใจแว่น Ophtus ก็อย่าลืมสั่งซื้อที่ลิงก์ด้านล่าง อยากจะไปวัดสายตาที่หน้าร้านไปได้เลย สยาม อโศก สวนจตุจักรมีสีลมศาลาแดงพวกเนี้ยแวะไปดูได้ บอกว่านัทปิ่นโตแนะนำมาลดทันที หนึ่งร้อย บาท งงอะสิว่าเรามาที่นี่ได้ยังไง เอ๊ะทำไมนายไม่ใส่แว่น นายมีตาเดียวนายก็ต้องใส่แว่นนะ แว่นที่ฉันแนะนำคือแว่น Ophtus ยังไงล่ะ ฉันต้องจำที่นี่ให้ได้ คือฉันจำได้อย่างเดียวอ่ะ ฉันฉันจำทุกอย่างไม่ได้ ฉันจำได้เดี๋ยวฉัน ฉัน ฉันใส่แว่น Ophtus อะแล้วมันดี มันดีจริงๆ ตรงนี้มีคราบเลือดครับ คราบเลือดนี้ ฉันเริ่มจำอะไรได้ลางๆแล้ว เกิดอะไรขึ้นนะ ฉันถูกจับมาทรมานที่นี่อย่างนั้นเหรอ นั่นอะไร เธอเคยเห็นสิ่งนี้มาก่อนใช่ไหมล่ะ ฉันดีใจนะที่เธอเริ่มจำบางอย่างได้แล้ว ฉันว่าวันนี้พอก่อนแล้วกัน พรุ่งนี้เราค่อยมารื้อฟื้นความทรงจำกันต่อ มันพาเรามาดูห้องที่มีเลือดและก้อนหินในล็อกเกอร์ ความทรงจำของฉัน โอ้ยปวดหัวเหลือเกินเนี่ย คนที่มันแบบจำอะไรไม่ได้ พยายามจะนึกให้ออกมันปวดหัวมาก ฉันกลับมาฟื้นในห้องนี้อีกแล้ว ห้องมัมมี่ วันนี้ไอ้ตาเดียวไปไหนเนี่ย เกิดอะไรขึ้นกันแน่นะ เออมัมมี่ กับไอ้ตาเดียว ดูเหมือนวันนี้อาการเขาจะแย่ลงนะ เธอต้องรีบจำอะไรให้ได้ ไม่อย่างนั้น เจ้าสิ่งนั้นจะมา แล้วเขาจะตายนะ มัมมี่จะตายแล้วเพื่อนเรา เราต้องรีบจำให้ได้ ไม่ว่ามันอยากจะให้เราจำอะไรก็ตาม เรารีบจำให้ได้ ก่อนที่เพื่อนเราจะตาย ถ้าสิ่งนั้นมาเพื่อนเราจะตาย ต้องจำให้ได้ ต้องจำให้ได้ นอกจากออฟตัสแล้วมีอะไรอีกที่เราต้องจำนะ โมลาโมล่า เฮ้ย อะไรเนี่ย ที่นี่มันที่ไหน ทำไมห้องมันถึงได้ซับซ้อนซ่อนเงื่อน ใครก็ได้บอกฉันทีว่า ฉันเป็นใคร ฉันมาทำอะไร ใครคือคนที่จะมาเปิดหัวฉัน ผี ผีเปิดหัว ผีจะเปิดหัวฉัน ห้องนี้เป็นเหมือนห้อง เหมือนห้องคนไข้อ่ะ เหมือนห้องผู้ป่วยอ่ะ แล้วจริงๆที่นี่ก็เหมือนโรงพยาบาลผู้ป่วยเหมือนกันนะ มีเก้าอี้ล็อกแขนผู้ป่วยอะไรเงี้ย ดูห้องนี้บ้าง ก็มีเตียง มี มีเก้าอี้มีเตียง แต่เตียงก็ไม่มีอะไร เหลือห้องสุดท้ายเนี่ย ต้องมีบางอย่างที่ทำให้เราจำเรื่องราวในอดีตได้สิ อุ้ย ไอ้เหี้ยตกใจหมดเลย ไอ้ตาเดียว เธอไม่อยากจะอยู่ที่นี่ใช่ไหมล่ะ ถ้าไม่อยากอยู่ที่นี่ก็รีบจำทุกอย่างให้ได้สิ มา มาเริ่มกันเลย What ไม่นะ มันมาแล้ว เจ้าสิ่งนั้น เอ้า วิ่งหนี วิ่งหนีไป แล้วพยายามจำทุกอย่างให้ได้ เราต้องหาความทรงจำให้เจอครับ ภารกิจ แล้วเอาไอ้เหี้ย เอาวิ่งเลยเหรอ ชิบหาย ไม่มีปี่มีขลุ่ยเลย เฮ้ย เอ้า What the fuck ไม่นะ ผีจะกินหัวฉัน ทำไมถึงไม่ได้ยินเสียงของตัวเองล่ะ เอากูตายซะแล้ว เอาใหม่ เธอต้องจำให้ได้ ไม่นะ มันมาแล้ว กูได้เห็นภาพซ้ำๆอย่างแน่นอน ไอ้เชี่ยนี่มันเอเลี่ยน ผีเปิดหัวคือตัวนี้สินะ หาความทรงจำให้เจอ ความทรงจำอะไรก็ได้ ไหนล่ะ ไม่นะ ไอ้เหี้ยจุกได้ นี่ไงฉันเจอขวาน โอ้ยเหี้ย มึงก็ใกล้ไป เอาขวานเฉาะมัน ไม่ได้เหรอ ไม่นะ ไม่ ฉันจำอะไรไม่ได้เลยฉันเห็นขวานเฉยๆกูจะเวียนว่ายตายเกิดจนกว่ากูจะเจอ เจออะไรก็ตาม ที่แม่งอยากให้เจอ ผมมีขวานอันนึง เฮ้ยเชี่ย ความทรงจำ ไหนว่าความทรงจำ เหงาแล้วไอ้เหี้ยเหงาแล้ว เฮ้ยอืมไม่ได้นะเราห้องมันตันเนี่ยเชี่ย เก็บขวานก่อนเก็บขวาน ได้ความทรงจำมาหนึ่งอัน ห้องตันแน่นอน เฮ้ยเจ้า จุกมาสเตอร์ กูไปเช็คจากข้างนอกมาข้างในดีไหมเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย มันต้องมีสักสาม อ๋อโดนอีกแล้ว เจอสองแล้วเจอสองแล้วทุกคน แหวกหัวให้มึงดูเจอสองอย่างแล้วมันน่าจะมีอีกสักอย่างหนึ่งนะคิดว่านะรอบนี้แหละครับต้องเจอทั้งหมด Find your memories. Let's go let's fucking go Let's go let's go let's go อ๋อแต่พอมันเปิดแล้วห้องมันจะเปิดออกเว้ย อ๋อนี่ไงต้องไปต่อเว้ย ขวาร้ายซ้ายดี ไม่เห็น มันหมดแล้วเปล่า ไอ้เฉย โอเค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 สามแล้วเจอสามชิ้นแล้ว แต่เราเสียเวลาห้องสุดท้ายเพราะว่าเราหลงทางอ่ะ มันต้อง มันต้องได้สิ ฉันจะไม่โดนเปิดหัวอยู่อย่างนี้หรอกนะ ของสามชิ้นที่หานี้ ความทรงจำมึง กระจัดกระจายเหลือเกินนะเฮีย อึ๊บ ผมเห็นขวาเอ้าทำไมเราทำไมกระตุกเราแล้วมาโผล่ตรงหน้ากูได้ยังไงเนี่ย ไอ้ผีตุ๊กตายาง โอเคโอเคโอเค ออกนี่ปุ๊บ อันนี้ของอยู่ทางขวาบน แล้วก็เดี๋ยวเราจะ ห้องซ้าย อ้าวชิปหายละ ไอ้เนี่ยเอาประตูอยู่นี่เห็นประตูแล้วเห็นประตูแล้วโอเค ผมต้องวิ่งโอเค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  ก่อนหน้านี้ผมเห็นประตูผมเห็นประตูโอเค Find your memories ความทรงจำที่หนึ่งฉันเห็นขวาน ฉันจำได้ว่าขวานนี่เป็นขวานที่ มันจะใช้เปิดหัวฉันของความทรงจำที่สองฉันเจอเศษผ้า เศษผ้านี่คือเศษผ้าที่มันจะใช้ห่อหัวฉัน ความทรงจำที่สาม เป็นความทรงจำตอนที่ฉัน แขนฉันเอาแขนขึ้นมาบังแล้วฉันก็เจอประตู ว้าเยี่ยมมาก อีกนิดเดียวที่เธอต้องหาให้อุ้ย เธอต้องรีบนึกให้ออกแต่ตอนนี้เราต้องไปจากที่นี่ก่อน จะไปจากที่นี่ยังไงอะ มันตามมาข้างหลังมึงแล้วเมื่อกี้เนี้ย กูเห็นแวบๆอีกนิดเดียวเหรอ ความทรงจำอีกนิดเดียวนั่นอยู่ไหนล่ะ กูเห็นมึงแวบๆไปไหนละ ไอ้ตาเดียวมึงก็ไม่ช่วยกูเลยนะไอ้เวร เสียงนั่นมัน หรือว่าไอ้เหี้ยเอ้ยตุ๊กตายางตามกูมาอีกแล้ว มาดิ จุกมึงอยู่อย่างเงี้ย หาทางออกจากที่นี่ เฮ้ย หวังว่านี่จะเป็นที่สุดท้ายของพวกเราแล้วนะรีบหาความทรงจำสุดท้ายให้เจอสิ กูก็หวังอย่างนั้นเหมือนกันปล่อยกู ปลดปล่อยกู ความทรงจำสุดท้าย ที่ไหนเนี่ยสวนสาธารณะเหรอเนี่ย ความทรงจำสุดท้ายที่จะทำให้เราเปิดหัว ที่ทำให้ผีเปิดหัวเรานั่นไง ความทรงจำสุดท้ายนั่นมัน ตุ๊กตาหมี อะไรอ่ะ ผู้หญิงคนนั้นรักเขามาก แต่ว่าผู้หญิงคนนั้นจะไม่มีโอกาสได้เจอเขาอีกแล้วและทุกอย่างเป็นเพราะเธอเข้าใจที่ฉันพูดไหมทำไมกูไปทำอะไรผิด เรากลับมาที่ห้องนี้แล้วทำไมอ่ะเกิดอะไรขึ้น คือมันเจอตุ๊กตาหมีเจอมือเจอ ขวาน ผู้หญิงคนนั้นรักเขามากเขาเนี่ยน่าจะหมายถึงไอคนที่นอนเป็นผักอยู่ตรงนี้หรือเปล่า มีผู้หญิงคนนึงรักผู้ชายคนนี้มากแต่ผู้หญิงคนนั้นไม่มีสิทธิ์ได้เจอผู้ชายคนนี้แล้วเป็นเพราะเรา เราทำอะไรลงไปอ่ะฉันต้องเปิดหัวให้รู้แล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ฉันตัดสินใจจะ เอาอะไรให้เธอดูนะ ฉันรู้ว่าเธอเข้าใจทุกอย่างแล้ว ลองเอาความทรงจำทั้งหมดมาล้อมรวมกันดูสิ มาล้อมรวมกันดูสิเอาความทรงจำทั้งหมดมาล้อมรวมกันมึงมั่นใจว่ากูเข้าใจทุกอย่างกูยังไม่เข้าใจเหี้ยอะไรเลยตั้งแต่กูเล่นมากูยังไม่เข้าใจอะไรเลยมึงจะเอาความทรงจำมารวมกันสิเพื่อกูจะเห็นภาพมากขึ้นเปิดหัวให้กูทีความทรงจำทั้งหมดมารวมกัน เอาแล้วทางนั้นไปไหน ได้เวลาเปิดหัวของทุกคนแล้ว ความทรงจำทั้งหมดมารวมกัน มา ช่วยให้กูเข้าใจเรื่องนี้ที เก้าอี้ ทางซิกแซกเยอะซะด้วย ความลับ ต้องอยู่หลังประตูเหล่านี้ นี่มันลานประหารหรืออะไรวะเฮียเก้าอี้ไฟฟ้าช็อตเยอะเหลือเกิน ไม่มีใครเลย นี่ไง หมีขวานแขน ชิ้นขวาสุดคืออะไรวะ เฮ้ย นั่นมัน ฉันเริ่มจำอะไรได้แล้วล่ะ มัน ฉันได้ทำทั้งหมดที่ต้องทำแล้วนะ คำถามสุดท้าย ตกลงเธอผิดจริงหรือเปล่า มึงถามว่ากูผิดไหม ยอมรับผิดไหมเหรอ กูทำอะไรก่อน ตั้งแต่เริ่มเกมมา กูทำอะไร กูเจอหน้ามึง กูเจอไอ้มัมมี่ กูวิ่งเก็บของ กูขายแว่น แล้วกูผิดตรงไหน ทำไม กูเป็นคนขโมยตุ๊กตาหมีมา หลอกคนมาตัดแขนโดยใช้ขวาน แล้วกลายเป็นก้อนเนื้อเหรอ กูทำอะไรผิด กูไม่ผิด กูยังไม่รู้ตัวว่ากูทำอะไรผิด กูตอบ no no กูไม่เข้าใจ กูไม่รับผิดในสิ่งที่กูไม่เข้าใจ นี่มัน ทำไมถึงเป็นห้องแบบนี้ ฉากจบที่หนึ่ง มึงกล้าทำฉากจบสามฉากเลยเหรอ เกินไปเปล่าวะ เกมเหี้ยอะไรไม่รู้ แต่กูไม่เข้าใจเลยอ่ะเดี๋ยวลองฉากจบแบบ yes ให้ดู ผมจะจบอีกแบบหนึ่งให้ดู อย่างน้อยเผื่อจะเข้าใจอะไรมากขึ้น เผื่อจะได้พี่เปิดหัวทุกคนมากขึ้น เขาวิ่งด้วยความมั่นใจ เขารู้ว่ามันอยู่ไหน เขาไปแบบไม่ลังเล นี่ไงล่ะ มึงทำอะไรกูไม่ได้แล้ว มึงทำอะไรกูไม่ได้แล้ว ไอ้ผีตุ๊กตายาง ไอ้ผีเปิดหัว กูวิ่งหุบขา มึงทำอะไรกูไม่ได้หรอก กูขมิบทุกส่วนในร่างกาย แม่งมาแล้ว ทำได้แค่นี้เองเหรอวะ อ่อนหัด นี่คงเป็นที่สุดท้ายแล้ว หวังว่าจะเจอความทรงจำสุดท้าย ตุ๊กตาหมีอ่ะ นี่แหละเขาเรียกว่า speedrun เว้ย เอ๊ะแต่ว่ามันอาจจะมีของอย่างอื่นอยู่ก็ได้นะเว้ย ตุ๊กตาหมีตรงนี้ครับ ก็ไม่มีอย่างอื่นหรอก เกมแบบนี้จะมีอย่างอื่นเหรอไม่เชื่อหรอก เธอรัก ผู้หญิงคนนั้นรักเขามาก แต่ไม่บอลได้เจอเขาแล้วเข้าใจไหมในสิ่งที่ฉันพูดอ่ะ กูไม่เข้าใจทำไมกูเป็นมือที่สามไปพากลูกพากเมียเขาเหรอ กูแย่งผู้ชายมาเหรอหรือกูไปขโมยตุ๊กตาหมีมาเหรอ หรือยังไงมึงอธิบายกูด้วย เนี่ยแม่งกล้าพูดนะฉันมั่นใจว่าเธอคงเข้าใจทุกอย่างแล้วกูไม่เข้าใจเหี้ยอะไรเลยต่างหาก มึงบ้าเปล่าจะไปเข้าใจเหี้ยอะไรกู เก็บหมีเก็บแขนเก็บขวานกูจะไปเข้าใจอะไร กูไม่เข้าใจ กูอยากเข้าใจ แล้วตรงเนี้ยมึงจะทำเขาวงกตทำเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ ไม่มีความจำเป็นต้องพากูเดินซิกแซกแล้วมึงพากูไปห้องนี้มัน รวมของเลยก็ได้ มึงก็ถ่วงเวลาให้กูเดินเปิดประตูไปไปมามาเพื่อ กูก็เสือกจำทางได้ซะด้วย จัดไป หมีขวานแขนไอ้นั่นยังไม่รู้เลยว่าชิ้นสุดท้ายคืออะไรขาเหรอ น่องเหรอน่องน่องคนเหรอ ฉันทำสิ่งที่ฉันทำได้แล้ว คำถามสุดท้ายเธอจะยอมรับผิดไหม กูยอมรับก็ได้อะกูผิดเองอะเรื่องเนี้ย ทั้งหมดเนี่ยกูผิดเอง ก็คือกูไปขโมยตุ๊กตาหมีเขามากูไปหั่นแขนหั่นขาคนกูไปพากลูกพากเมียพากพ่อพากแม่เขากูผิดทุกอย่างกูผิด กูผิดตั้งแต่กูหยิบเกมนี้มาแล้วกูผิด เปิดหัวกู อะไรอีก พอตอบ yes แล้วแม่งบอกให้ choose the right door ความหมายนี่สองแง่สองง่ามสุดๆ choose the right door ก็คือ เลือกประตูที่ถูกต้องหรือเลือกประตูบานขวาอ่ะกูเลือกประตูบานขวาตามที่มึงพูด อ่ะ ประตูบานขวาของมึงก็คือตุ๊กตายางรอเปิดหัวกูอยู่มาเลย มึงมาเลย จบแบบที่สองสินะ อีเวนแบบที่สามแล้วคืออะไรคือฉากจบที่ดี แบบแรกคือกูโดนขังในห้องคนบ้าแบบนี้ก็คือกูโดนไอตัวเฮี้ยนี่แดกก็คือมึงหลอกกูละ choose the right door คือให้กูเลือกประตูซ้ายเป็นเกมที่ดี ในที่สุดเราจะได้คลายความลับของเกมนี้แล้วครับ นี่คือสิ่งที่ผู้สร้างซ่อนเอาไว้ในเกม ลึกมากลึกถึงขนาดที่ว่าดูฉากจบครบสามฉากก็ยังไม่เข้าใจซ่อนไว้ลึกจริงๆมึงเข้าใจคนเดียวแหละไม่สามารถเข้าใจอะไรได้เลย กูนึกว่ากูจะโดนเปิดหัวเปล่าเลยกูต่างหากที่ต้องเปิดหัวตัวเองเพื่อเล่นเกมนี้ ต้องถอดสมองออกไปเพื่อเล่นเกมนี้ ครึ่งชั่วโมงที่กูอัดเกมนี้ หวังว่าจะได้สาระได้แก่น อะไรบางอย่างเอาไปตอแหลให้คนดูฟังได้ กูไม่รู้กูจะตอแหลว่าอะไรเลยเกมนี้ให้ประโยชน์อะไรกับกูกับคนดู เฮ้ยภาพ flashback อีกแล้วเลย ฉันเห็นมันสามครั้งแล้วนะ ฉันทำสิ่งที่ต้องทำแล้วนะ คำถามสุดท้าย เธอจะยอมรับผิดไหม ฉันยอมรับผิดทุกข้อกล่าวหาที่ฉันนั้นทิ้งเธอไปขอโทษที่ฉันเปลี่ยนใจจากเธอไป เลือกประตูที่ถูกต้องสิ ไฟกูไม่เลือกบานนั้นหรอกไม่ได้แดกกูแล้ว เงยหน้าขึ้นมา เธอทำผิดแล้วนะเธอเลือกผิด เอ้า ไอ้เหี้ย เอ๊ะ กูจะด่าว่าอะไรเนี่ย เกม โอ้ ในที่สุดเราก็โดนเปิดหัวโดยสมบูรณ์ทั้งสามฉากจบทำให้เราหัวระเบิดเปิดหัวออกไม่ได้อะไรเลยแม้แต่นิดเดียวขอลาไปเพียงเท่านี้เปิดแล้วแต่หัวยังร้อนอยู่นะโอเคนะทุกคนไม่หรอกไม่โอเคหรอกไปไปล้างหน้าล้างตาไปออกไปใช้ชีวิตเถอะเชื่อพี่นะเสียเวลาไปแล้วครึ่งชั่วโมงบ๊ายบายอุ้ยไอ้เหี้ย